ทุกองค์เลย
พี่น้ำมั่ง
เติมน้ำอีก
เดี๋ยวรอแป๊บนึงทีละคนลูก
เอา
เอาน้ำไปไหนล่ะนู่นนู่น
น้ำอยู่นี่ น้ำอยู่นี่
เอาไปไหนจ๊ะเอาน้ำไปไหนล่ะ
อันนี้หรือยังคะ องค์ใหญ่หรือยัง
วันนี้เรามาส่งน้ำพระกันนะคะนี
อืม
่
อะอะไรพี่น้ำมั่ง
ข้างในด้วย ข้างในด้วยองค์องค์สีดำแบกอันนี้ด้วยองค์สีขาวคุยสีน้ำตาลบราวน์โอเค
พี่น้ำมั่งอ่ะ
หมดแล้วค่ะพี่น้ำบ้างค่ะ
ตูจ้าก่อนลูกตูจ้าก่อน
ดูจ้าเลย
จ้า
พี่ อืม
ลองอมอ่าองค์สีทองด้วย
ค่ะ อืม
อุ๊ยสีขาวด้วยเหลือไว้สีขาวด้วย
เอามือประคองด้วย
สีน้ำตาลด้วย อ่า อ่า โอเค
ตูจ้าเอาเอา
คุณจ้า
เอาแก้ววางแล้วตูจ้าก่อน
ถ้าด้านหน้าด้วยไอ้ไอ้
ไก่คนละล่างด้วย
เอาพอ
เอาคนละล่างไหนอ่ะ
องค์นี้ นี่ไง ด้านหน้า
คนละล่างไหน
ไม่ใช่แปลว่าด้านหน้าลูก
นั่นน่ะ
ด้านหน้านี่
คนละไหน
นี่ด้านหน้าอยู่ตรงนี้
นั่น
อ่าข้างใน
น่ะนั่นน่ะ
อู้อู้ค่ะเสร็จแล้วทูจ้าก่อนทู
นึก
ตูจ้า
จ้าก่อน
ตูจ้า
ทูจ้าเลย
แม่
พี่น้ำตูจ้าหรือยังคะ
จ้า.